นี่นะทุกคนก็เป็นการถ่ายรูปแนวหน้าคาเฟ่ก็ iPhone สิบเอ็ด ก็จะใช้เป็นโหมด คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ ก็คือเป็นเลนส์วายใน iPhone สิบเอ็ด นะครับ ก็เรามาลองกดถ่ายเลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Minfoto นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะลองเอามาถ่ายรูปแนว street ที่ใช้พวกเลนส์วายนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ normal ธรรมดาของมันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่า iPhone สิบเอ็ด นะครับ ว่ามันจะถ่ายรูปออกมาได้คมขนาดไหนไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่โรงแรมสินทวีนะทุกคนนู่นชื่อโรงแรมกันนะครับ เป็นโรงแรมสินทวีนะทุกคนก็ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนเขาเรียกว่ารูปวาดสิงโตหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนก็เดี๋ยวจะมาดูครับว่า iPhone สิบเอ็ด นะทุกคนผมจะใช้เป็นเลนส์วายนะทุกคนจะใช้เป็นโหมดเลนส์วายนะไปชมกันได้เลยครับ ก็จะใช้เป็นโหมดคูณ ศูนย์จุดห้า ครับ ก็คือเป็นเลนส์วายใน iPhone สิบเอ็ด นะครับ ก็เรามาลองกดถ่ายเลยครับ ตัวนี้ก็จะเอาไป process ใน Lightroom นะครับ ทุกคนก็กดถ่ายไว้ให้เห็นชื่อโรงแรมนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมมุมอื่นกันต่อเลยนะครับว่ามันในภูเก็ตเรานั้นจะมีที่ถ่ายรูปตรงไหนสวยๆบ้างครับ ไปชมกันเลยครับก็หลังจากที่เราบ่นว่าเราอยากกินน้ำนะทุกคนเราได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตและต้องออก เอส ช็อกโกแลตนะทุกคนก็แก้วละประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะก็ราคาปกตินะทุกคนที่ผมเจอแพงกว่านี้ก็มีนะครับโกโก้ร้อนแก้วละเก้าสิบตัวผมอยากพูดชื่อร้านเธอตอนนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป เดี๋ยวเราใช้ iPhone ถ่ายรูปแก้วและในร้านด้วยนะครับว่า รูปมันจะสวยขนาดไหนทุกคนไปชมกันเลยครับ นี่นะทุกคนก็เป็นการถ่ายรูปแนวหน้าคาเฟ่ก็ iPhone สิบเอ็ด จะดีอย่างตรงที่มันมีเลนส์วายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารูปจากเลนส์วายมันจะออกมากว้างขนาดไหนทุกคนนี่นะครับ การที่ให้เลนส์วายไม่ให้เบี้ยวทุกคนเราต้องย่อต่ำนะทุกคน <laughs> แล้วเราก็ถ่ายโอเคครับ นี่คือเลนส์วายนะทุกคน เดี๋ยวเราจะปรับเป็นเลนส์เขาเรียกคูณคูณหนึ่งก็เป็นเลนส์ปกตินะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายเป็นชื่อร้านนะครับทุกคนแล้วก็ถ่ายเป็นแนวมินิมอลที่เขาถ่ายทุกคนก็จะถ่ายเป็นเหมือนเห็นแค่ครึ่งๆนะทุกคน อย่างเช่นป้ายนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าป้ายเราจะถ่ายไงให้ออกมาดูดีนะทุกคน อาจจะมีเล่นเหลี่ยมนะทุกคนแบบนี้ก็ ได้ได้รูปหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในทุกคนว่าเราจะ ถ่ายอันนี้ยังไงนะครับ นี่คนเป็นมุมนั่งเราก็ถ่ายได้ นี่โคตรเท่อะ ดูมุมดิเห็นไหม เราคนกดโฟกัสก่อนนะครับแล้วก็ถ่าย โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วเราไปดูที่อื่นกันต่อเลยครับ ครับเราก็ได้น้ำแล้วเป็นช็อกโกแลต ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับเราจะเปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพนะทุกคนเป็นโหมดภาพบุคคลนะครับ ก็ตรงนี้ F มัน iPhone สิบเอ็ด มันเลือก F ได้นะทุกคนก็ผมเลือกที่ F สองจุดแปด นะครับถ้ามากน้อยกว่านี้มันจะหลอกนะทุกคน แล้วก็ถือแล้วเราก็ให้มันเห็นป้ายร้านนะทุกคนก็ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับพอมันได้นะครับแล้วก็ เอามาอีกรูปมันก็อย่างนี้ก็ได้ทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่ถ่ายเมื่อกี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับ เราไปที่อื่นกันต่อเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงยังแยกชาร์เตอร์แบงค์นะทุกคน ก็ ตรงนี้ ถ้าเมื่อก่อนถ้าไม่ได้ถ้าไม่ติดช่วงโควิดนะทุกคนก็ จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับเพราะว่าคนจากต่างจังหวัดเขามาเที่ยวทุกคนช่วงนี้เป็นภูเก็ต นะครับก็ ช่วงนี้โควิดนะทุกคนก็ออกจากบ้านครับล้างมือพกเจลเดี๋ยวผมผิด พกเจลนะทุกคนล้างมือแล้วก็สวมใส่แมสนะครับก็เพื่อป้องกันโควิดนะทุกคนแล้วก็ ตรงนี้นะครับแยกนี้ก็อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้รถเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูรูปภาพที่ได้เอ้ยเดี๋ยวเราจะพาดูการถ่ายภาพจาก iPhone นะทุกคนก็ ช่วงนี้พวกผมไม่ค่อยอยากออกบ้านเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นยุคของนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูการถ่ายจาก iPhone กันเลยครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายคนเรามาดูกันเลยครับ เราจะลองเปลี่ยนเป็นแนวตั้งบ้างนะทุกคนเป็นเลนส์ธรรมดานะครับ กะจังหวะรถกะจังหวะรถดีๆนะครับแล้วก็ถ่าย ก็เป็นเลนส์วายนะทุกคนก็ ดูเลยนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เราไม่อยากไปไหนไกลนะครับ เราก็อยู่แค่ละแวกบ้านเราก็พอนะทุกคน เดี๋ยวรูปทั้งหมดผมจะแปะไว้ตอนที่เราทำคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ระหว่างที่เราถ่ายเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก่อนที่จะจากลากันไป ก็ฝากไปกดติดตามนะทุกคนกด subscribe ตรงนี้ แล้วก็ช่องทางการติดติดต่อติดตามของงานทุกคนก็มุมนี้เลยครับ
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion.